เต็ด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  เฮ้ยอย่า เฮ้ เฮ้ ไปเราไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเจอกัน เอาบอกขาเรียบเลย
เนี่ยตัวยตัวยตักตัวยตอน ก็มันถือแม่งมา ไม่ถูก ดูไพ่เนี่ยถือใบเดียวมันเป็นอย่างนี้ ต้องถือ วางแยกดัง ไม่มี สงสัย แปดแปดหนึ่งสอง แปดอยู่ใครเจอ แม่กัน ตัวไปแล้วก็ แม่ปนองแล้วก็ ได้ใบใครไม่มีใคร เยอะแยะ ใช่คุณค่ะ ใครถึงน้อยนะ
โยนหนูต้องโยนโยนให้มันให้มันรับเออ แล้วดึงมาดึงมา อ่ะไม่หอมหมาไม่สนใจแล้วหมาเหนื่อย
ทำงี้เขาแป้งเขาแป้งตีหัวเลย
แปมไปจับหน้าแปมไปจับหน้าเป้เลย
ก็แป้ง ทำงี้ทำงี้ลูกหลัง
หยุดหยุด
หลัง
รักเป้ยังไงรักเป้ยังรักเป้รักเป้รักเป้ก่อน
ตบเต้ให้จบเลยตบ
รักเป้รักเป้ รักเป้ หอมแก้มเป้ก่อนจุ๊บจุ๊บเออรักเป้โอ้ โอ้โอ้ยไม่หอม ฝนตกหนักเหรอลูก
ไม่สบาย
แม่สวย แม่สวยที่สุด ฝนตกแล้วค่ะ ไปไปกินข้าวกัน
ไปกินเสร็จ
ครูแบง
เดี๋ยวจะได้
บ๊ายบาย เออบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บหันมาทางนี้หน่อยหันมาทางนี้หน่อย หันมาทางนี้หน่อย ฝนตกแม่เรามันไม่สบาย เราอยู่บ้านเราอบอุ่นมากเลยนะ มีกระบะข้าง นี่อีก <laughs> รักกันมาก ใช่ไหมเปอร์ นี่เปอร์ค่ะ นี่แปงครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บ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 ก่อนจุ๊บจุ๊บ อังกี้อังกี้อังกี้ก่อนอังกี้อังกี้ <laughs>